โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้ยายมาแล้วนะยายอีฟเองจำได้เปล่าวะ <laughs> ก็ยายไม่ได้มารีวิวนะ นาน ก็เพอเอิญว่าติดอีนุ่มข้างๆซอยนะดิ ข้างหมู่บ้านนะ มันชวนยายไปตอนเย็นๆนะ ไม่ใช่ไปทำอะไรหรอกนะ ไปซ่อนการบ้านให้มันอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง ยายก็ไปซ่อนการบ้าน ทุกวันเลย เสียงก็ดังเด็กมันก็เล่นกันนุ่มที่ว่านี้อายุ5-6 ขวบล้านยายเอง ก็ช่วงนี้โอ้ เดี๋ยวเพิ่งยายต้องนั่งให้มันเรียบร้อยหน่อยนะเดี๋ยวเห็นคนนะแยะ คนนะแข่งยายเฮ้ยที่มาวันนี้พูดตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ยายก็จะบอกว่ายายนั่นมารีวิวแทนไอ้อีฟมันช่วงนี้ไอ้อีฟมันไปติดสงกรานต์ยังไม่กลับมาเลยเนี่ย ยายเห็นว่าชุดมันสวยๆก็เลยตั้งกล้องรีวิวเองเลยมันเป็นชุดเอลซ่า รู้จักป่ะเอลซ่านะเอลซ่า เอลซ่าเนี่ยมันมีพี่น้องนะ พี่น้องกับแอนนา มันเป็นเมืองหิมะเอ็งเคยดูปะล่ะ ยายเคยดูประจำแหละ ยายชอบตอนที่มันเสกหิมะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ้ยคนละคนกัน อย่างเงี้ยยายชอบวันนี้ยายนะก็เลยมารีวิวชุดเอลซ่าเฮ้ยหลานๆส่งชุดเอลซ่ามาให้ยายหน่อยสิเฮ้ยไอ้ดำไอ้แดงโอ้โห หลานสมัยนี้ดูมันเอ้ยนี่มันส่งในดีๆไม่ได้นึกไงละโอ้ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเองนะเว้ยไอ้แดง อันนี้ก็คือชุดเอลซ่านะ เดี๋ยวยายจะรีวิวให้ดูแต่เองไอ้หนู ย่านะย่าไปบอกไอ้อีฟมันนะถ้ามันรู้นะ มันเอาข้าตายแน่ แอบเอาของมันมาใส่ไม่รู้ซิปมันจะแตกหรือเปล่า <laughs> ข้าไม่สนละไอ้อีฟไม่อยู่ข้าก็ขโมยมาใส่ซะเลยเห็นว่ามันสั่งมาจากประเทศจีนนะราคา700 บาทนี้สวยไหม และที่สำคัญนะจ๊ะหนูๆสั่งชุดเอลซ่าและเองจะได้ปีกแบบนี้นะคะมันเป็นปีกสวยไหมจ๊ะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยนี่แต่ว่าวันนี้ยายไม่ได้มารีวิวชุดเอลซ่าอย่างเดียวนะเว้ยเฮ้ยยายมารีวิวไอ้แดงโยนมา โอ้ เอ็งจะโยนให้มันดีๆไม่ได้หรือไงวะเฮ้ยไอเด็กสมัยนี้นี่มันซ่อนไม่รู้จักจำอะ อันนี้เป็นหางนางเงือกแอเรียล ยายก็จะใส่ให้หนูนูดูนะจ๊ะน้องหนู เดี๋ยวยายไปร้องชุดก้อนเลยเด้อ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือคลิปนางเงือกนะเว้ยหรือเรียกว่าผ้าถุงนางเงือก ไออีฟมันกระชังซื้อมาใส่มันเดินเฮิร์นลำบาก ข้านี่แทบจะกลัวกริ่ง คลานเดินแล้วเนี่ย ดูนะอันนี้คือโอ้ยเห็นพุงค่ะโทแอบมองนะมันเล็กอะมันเล็กกว่ายายอะยายตัวสูงไงสูงกว่าไออีฟแล้วก็นี่ก็หางมันก็เลยไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ามันก็พิ้วๆนะเฮ้ยดูสิ เห็นว่าไออีฟเนี่ยมันซื้อมาจากร้านแม่อายนะ ตูดยายมันใหญ่อะ ก็ถึงว่าแล้วคนมันสวยนะสวยที่สุดในสุพรรณเลยล่ะ พูดจริงนะเว้ยเฮ้ยอันนี้คือเสื้อในแต่ว่าข้านะไม่ใส่นี่ก็ใส่แบบนี้แหละข้าจะใส่อย่างนี้ใครจะทำไมข้าละไอ้แดง
เฮ้ยยายจะใส่อะไรอย่างนั้นนะเขาให้เอาออก
เฮ้ยไอ้แดงนี่พูดมาก็ข้าจะใส่อย่างนี้ทำไมอะ เอ็งนี่ ก็ข้าชอบของข้าอย่างนี้ข้าไม่อยากโชว์สะดืออันขาวๆของข้าสวยไหมล่ะหนูหนูโอ้ย นี่คือชุดเอลซ่าเวอร์ชันยายอีฟ สวยไหมจ๊ะ
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
หนูว่าชุดเอลซ่าของยายมันสวยไหมจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้แอเรียลของยายมันสวยไหมต่อไปยายจะใส่ชุดโอ้ย เก่งท้องวะเฮ้ยไขคอก็ไม่ค่อยจะดี ยายจะใส่ชุดโชว์แต่ยายมั่นใจแล้วใส่สวยว่าไอ้อีฟมันเยอะหน้าตามันคนละชั้นกันละ มาแล้วจ้ะหลานๆชุดเอลซ่า นี่ก็คือชุดเอลซ่าของไอ้อีฟมันยายอาจจะมีพุงนิดนึงนะเว้ยเฮ้ยเพิ่งกินมาแต่มื้อเย็นก็กินมาซะเยอะเลย
Let it go, let it go.
เป็นยังไงล่ะ acting คะเลิศไหมล่ะเหมือนเอลซ่าปะล่ะชุดมันก็ยาวอะนะ ยาวประมาณนี้แล้วมันก็เป็นผ้าแบบ ผ้าอะไรก็เรียกไม่ถูกแต่ว่ามันบางมากเลยว่ะเห็นข้างในของข้าเลยถ้าข้าไม่ใส่ผ้าถุงข้าไม่กล้ายืนโชว์ ด้านหลังมันก็มีปีกแมลงทับมะอย่างเงี้ย อย่ามองตูดขานะเว้ย <laughs> มองปีก อย่างเงี้ยผิวๆ แต่ผ้ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันร้อน ขาใส่เสื้อคอกระชับตัวสีแดงเมื่อกี้เนี่ย สบายว่าแยะว่า เด็กๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะ เอ็งชอบชุดไหนที่สุด ชุดเอลซ่าหรือว่าชุดนางเงือกหางสีฟ้าเข้ามาคอมเมนต์บอกยายหน่อยนะส่วนยายนั่นล่อ <laughs> ก็ชอบชุดนี้ไงสายเดียว ของยายเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ไออีฟมันหน่อย
Okay.
มันใกล้จะถึง 400,000 Subscribe แล้วอีกนิดเดียวช่วยกันกดคนละจึกคนละจึกคนละจึกถ้าอยากให้ยายมาอีกนะ ก็อย่าลืมกดตกกระจายเอ้ย กดปุ่มอะไรที่มันไปทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เขาเรียกปุ่มอะไรวะ ปุ่มอะไรวะโชว์หัวแม่มือให้ยายด้วยละกันตรงเนี้ย ยายจะได้รู้ว่าเด็กๆชอบยายสำหรับวันนี้ลาไปก่อน